สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมอีกเช่นเคยนะกับเซิร์ฟ555นะครับ ก็ ในกลุ่มนะในกลุ่มเฟซนะครับผมก็มีคนเลิกเล่นไปเยอะมากนะครับก็คือแบบ หลายคนนะครับผมก็ไปเซิร์ฟใหม่นะตอนนี้ก็เซิร์ฟล่าสุดที่เปิดก็เป็น557ใช่ไหมครับผมก็หลายคนอาจจะแบบว่าเลิกเพราะแบบเกลือนะครับผมหรืออาจจะเบื่อหรือแบบ เขาเรียกอะไรสู้น้องน็อตไม่ได้นะครับผมจานน็อตอันดับหนึ่งของเรานะพลังไปที่1 ล้านแล้วนะโอ้โหนี่คือจัดซอมบี้แมนด้วยนะครับผม part 2หรือเปล่าดูดิ part 1นะซอมบี้แมน part 1นะครับมีโกเคสึด้วย โอ้โห SSR บวก3ตัว จะตึงเกินไปไหมครับพี่ โซนิกก็5ดาวเหลืองคนแรกแล้วนะโอ้โหนี่คือไปก่อนเราอีกนะครับผมโอ้โหพี่ความเร็วโอ้โห สวยจัดๆนะครับผมนะได้มีของทองความเร็วนะของเราก็ยังความเร็วก็ของทองของทองเราก็ความเร็วเหมือนกันนะแต่เป็นป้องกันว่ะ <laughs> ก็เลยใส่ให้มูเมงไปนะครับผมเพราะว่าโซนิกเรายังไม่5ดาวเหลืองนะ ยังขาดอีกเยอะเลยนะขาดอีกเยอะมากนะประมาณ2 4 6 8 10อีก100เศษนะครับโอ้โหยาวๆไปนะโอเคตอนนี้ก็มาอัปเดตพลังก่อนละกันนะครับผมนะก็อันนี้อยู่อันดับที่21นะพลังอยู่ที่ 690,000นะอันดับหนึ่งมันเป็นจานน็อตเหมือนเดิมนะครับผมพลังไป1,100,000แล้วนะครับอันดับ2เป็นพี่หนวดนะครับผมไอดีเก่าของ5พยัคฆ์นะครับผมขายไปแล้วนะเปลี่ยนมือใหม่แล้วนะครับเป็นพี่หนวดพลัง 980,000นะครับ อันดับ3เป็นน้องแจ๊บนะครับผมเป็น 903,000นะอันนี้น้องแจ๊บขายดีอยู่นะครับผมถ้าใครสนใจนะก็ทักไอดีเต่าทักไม่ใช่ทักไอดี ทักเฟซพี่มาก็ได้นะเดี๋ยวพี่ให้ contact ไปนะครับผมสำหรับใครสนใจนะอยากมาลงเซิร์ฟ55นะครับตัว bug ด้วยกันนะมีดักชาย part 2นะครับผมมีคอเป็นปู่บอมนะ มีซอมบี้แมนนะครับร่างแรกนะมีจักรพรรดิเด็กมีฟุ SSR นะครับผมจะอาวุธหรือเปล่าดูสิไม่ได้จะอาวุธนะแล้วก็มีทัตสึมะฟูบุกินะครับผมทัตสึมะกิถูกละ ของทองโจมตีความเร็วด้วยนะสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยโอ้โหโจมตีความเร็ว2ชิ้นเรียตา damage ของทองสวยมากนะ 4,000 นะเห็นล่าสุดนะครับผมนะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอันดับ4เป็นน้องจอนนะครับผมมาตึงๆเฮ้ยมีตอมี่ SSR ด้วยว่ะอย่างเอาอ่ะเฮ้ยโคตรเอา โอเค อันดับ5เป็นลาเชนนะครับผมมาทำ YouTube ด้วยนะเดอะลาเชนนะครับผมโอเค แล้วก็มีน้องจารุกิจนะครับอยู่อันดับ10นะตัวตึงสายฟรีของเรานะครับผม แล้วก็ลุงป๊อกตัวอันดับที่18นะครับผมกลายแล้วเราจะแซงลุงป๊อกแล้วนะ <laughs> โอเคแล้วก็ไฟซิเคิลของเราอยู่อันดับที่22นะครับสายฟรีตัวตึงนะเดี๋ยวรอรีวิวไฟซิเคิลน่าจะยังกักพลังอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวรอเปิดนะเดี๋ยวเรารีวิวนะครับผม โอเคจานเจมส์อยู่ไหนเนี่ยมาดูจานเจมส์สิ นะจานเจมส์อยู่ที่เท่าไหร่จานเจมแกไม่ได้ดันพลังเลยว่ะ ตกไปเยอะจ้า จานอยู่ไหนจานเจมอยู่ดาวที่86นะครับผมมาละ ยังน่าจะยังดองพลังอยู่นะครับผมนะดองของไว้อยู่นะครับโอเคก็ในวันนี้นะครับผมวันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย10เท่าไหร่แล้วเนี่ย15 16 17แล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เท่าไหร่นะครับผมก็ เลเวลเราอยู่ที่61นะครับผมโลหายนะนะครับผมก็คือหรือก็คือตะขาบนะครับเปิดนะครับเป็นวันแรกนะครับผมเราก็จะมาดูนะเซิร์ฟที่จะรวมกับเรานะก็จะเป็น54นะครับผม55แล้วก็56นะเซิร์ฟที่รวมนะก็มี3เซิร์ฟนะครับผมประมาณนี้นะโอเคอันดับ1ของ554นะ ไม่เท่าไหร่นะครับผมโอ้โหโซนิกยังโอ้โหสู้อันดับหนึ่งเซิร์ฟเราไม่ได้นะอันดับหนึ่งเซิร์ฟเราตึงกว่าเยอะนะครับน้องๆตึงจ้าดนะรอเลยครับผมรอตบเลยนะ554นะโอเคไปเราไป คลิปก็ทำมาเยอะเลยนะสำหรับ ตีตะขาบนะ <laughs> อะไรทำไมเราเกลือจังวะเนี่ย สแกนเราไม่ได้เลยว่ะ ช่วงนี้เราก็20%ก็ยังดีนะครับแต่ปกติได้สัก40หรือ 60% ก็ยังดีนะครับผมไปตีตะขาบกันเลยครับผม ทีมที่ใช้นะก็เป็นทีม damage นะครับผมนะให้เอาแบบ damage เน้นๆนะ เอาเป็น อย่างนี้ละกันนะครับผมโอเค จะได้มี เอาเป็น แบบนี้ละกัน ลูกไฟพอหรือเปล่านะครับ ไป หรือเป็นลุยกัน ไปให้มัน buff damage นะไป ลองดูก่อนว่าไหวไหมนะ ตีธรรมดานะครับตีธรรมดาไปครับผม โซนิกไปครับ690,000นะตึงๆนะตีธรรมดาไปครับผมติดเผาไหม้ไปแล้วก็บทขยี้นะครับจักรพรรดิเด็กโอ้โหเรียบร้อยจักรพรรดิเด็กกูไม่ติดบทขยี้ <laughs> โอ้โห ประมาณนี้แหละครับผมก็ หลักๆนะครับผมในการตีตะขาบนะหรือว่าตีบอสนะทั่วๆไปนะให้ damage เยอะสุดนะก็คือ2สถานะที่ควรมีเลยนะครับผมก็คือกระดูกหักกับบทขยี้เนาะ กันเนี่ยนะ damage หลักก็เราเป็น โซนิกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไล่ตีจากกระดูกหักไปครับผมยิงติดเผาไหม้ไปครับผมเพิ่ม damage ไปครับแล้วก็ต้องติดแล้วปะบทขยี้ช็อตนี้โอ้โหจักรพรรดิเด็กกูไม่ติดบทขยี้เลยว่ะน้องๆ เอามาเป็น buff กันหน่ำได้อย่างเดียวเลยนะโอ้โหหน้ากากหวานต่อย2ทีอีก โอเค กดข้ามไปเลยครับผมจักรพรรดิเด็กน่าจะไม่ work นะ เดี๋ยวเราเอาตาหน้าเราเอาจักรพรรดิเด็กออกเดี๋ยวเราดู damage ก่อนนะครับผมกดข้ามไปเลยครับผม damage อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย9,600,000นะครับผม เดี๋ยวลอง อีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้เราเอาจักรพรรดิเด็กออกนะเอาเป็นไล่ตีเผาไหม้แทนแล้วกันนะเอาจิบหายแล้วคอไม่พอ เอาเป็นคอจีนอสแล้วกันนะ เราไม่มีตัวบทขยี้เลยว่ะไม่เป็นไรอ่ะเอาเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับโอเคลองดูนะ เราจะให้จีนอสออก skill ด้วยนะครับผมมันเรากดข้ามไปนะ แถวหน้าเราจะตายก่อนปะเนี่ยเราต้องเอาโซนิกมาไว้หน้าปะ9,800,000นะมากกว่าตะกี้ปะวะ <laughs> เหมือนจะมากกว่าเลยปะคือมันมากกว่าเพราะว่าเด็กมันไม่ติดบทขยี้นะนั่นแหละนะครับผมถ้า เด็กมันติดบทขยี้มัน damage ก็จะเยอะกว่านี้นะเวลน้อยๆมันก็จะประมาณนี้แหละครับไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็เดี๋ยวรอจากพาร์ทเด็กเราเวลเยอะๆก่อนนะครับผมให้มันติดคีบ่อยๆนะเพราะว่าถ้ามันไม่ติดคีมันก็ไม่ติดบทขยี้แถมไม่ได้ลูกไฟต่างหากนะครับผมโอเค อ่ะ9,900,000นะมากกว่าเดิมอีกนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะแล้วมาดูของที่จะแลกกันนะครับผมอ่ะเราก็รับของรางวัลไปก่อนนะอันนี้ก็ถึงเป้าหมายนะครับ รับไปครับผมทำ damage ไปเยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสนะเราทำไปเรื่อยๆนะเอ้ยเราจะได้ลุ้นของทองอีกสักชิ้นป่ะวะ เฮ้ยได้ลุ้นของทองด้วยว่ะเอามาว่ะครับน้องๆมาว่ะแล้วก็ตรงแรกนี่นะครับผมถ้าตอนนี้นะพี่ว่าพี่จะแลกเป็นแผ่นดิสนะถ้าเกิดว่ากำลังทำดาวม่วงนะครับผมไม่ก็กำลังแลกเป็นเงินนะเอาไปอัพพลังนะครับผมนะแล้วก็ อย่างแรกที่ต้องแลกคือกราฟดาวแน่นอนนะครับผมนะที่ทุกคนแลกหรือไม่ก็เป็นนี่นะครับผมหีบเลือก skill ฮีโร่หรือปีศาจนะครับผมส่วนใครจะเอาอุปกรณ์สีส้มก็ได้นะครับผมอุปกรณ์สีทองนี่นะถ้าเกิดขาดก็แลกนะก็แนะนำให้แลกฝั่งซ้ายก่อนเอ้ยใช่ป่าวะ ให้แลกฝั่งขวาก่อนนะครับผมเพราะฝั่งขวาสุ่มเซตที่เรา ที่มันดีนะเนี่ยอัศวินป่าเถื่อนนะครับผมชุดสูทนะ แต่นี้มันเป็น ก็คือเหมือนทุกเซตเลยนะสุ่มทุกเซตเลยถ้านี้จะสุ่มเฉพาะ สามเซตนี้นะก็คือเป็นเซตที่เพิ่ม damage ให้แต่เนี่ยอัศวินก็พวกตัวตีหมู่นะครับผมป่าเถื่อนก็พวกตัวตีตัวเดียวอย่างหน้ากากหวานอะไรพวกนี้นะหรือโซนิกก็ได้นะครับผมชุดสูทก็เป็นเหมือนพวก ราชาทะเลลึกร่างแรกนะครับผมประมาณนี้นะ นี่เราก็แลกไปครับผมพี่จะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมดองไว้ก่อนนะว่าเราจะแลกตัวอะไรนะเดี๋ยวเราไปลุ้นของทองกันนะครับ ของทองชิ้นแรกครับผมไม่ได้ชิ้นแรกแล้วนะหลายชิ้นเลยนะครับเปิดไปครับผมเป็นรองเท้านะมาดูออฟกันครับ โอ้โหโจมตีให้พี่เปอร์เซ็นต์นะครับสวยๆนะครับผมชิ้นนี้ ใช้ได้นะใช้ได้นะใส่แต่โอ้โหแล้วรองเท้ากูเป็นให้ปีความเร็วซะด้วยสิ ทีนี้ก็วาวุ่นเลยไง โจมตีเปอร์เซ็นต์หรอ อ่ะงั้นใส่ให้ตัวนี้ละกันนะครับผมแล้วก็เอาชิ้นนี้มาใส่แทนให้ ฟูบุกินะครับผม นี่ใส่อะไรอยู่ HP ผลต้านทานเหรอเอาของฟูบุกิมาใส่ละกัน พลังเพิ่มมากกว่านะครับผมเฮ้ย700,000เลยปะเนี่ย พลังเราพุ่งไป700,000เลยปะเนี่ย
それと俺はボホイではない。
อัพไปเลยครับผม เงินหมดไปเลยครับ อัดดาวไปเลยครับอัดดาวไปเลยครับโอ้โห ไม่ถึงว่าน้องๆโอ้ยเดี๋ยวพี่จะอัพพลังขึ้น700,000กันนะ ขาดอีก33นะ33ก็ขึ้น700,000แล้ว ไม่ยากครับไม่ยากนะไม่ยากครับ เรามีเทคนิคการอัพพลังเยอะแยะนะครับผมนี่ครับผมอ่ะตรงนี้เราดองไว้อีกเยอะนะ <laughs> ดองไว้อีกบาร์เลยนะครับผมที่ยังไม่ได้อัพนะอ่ะขึ้นไปครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ700,000นะครับ ตึงๆครับน้องๆโอเค ก็วันนี้กิวเราก็ปิดบอสเกลิวเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับผม นี่ครับผมปิดบอสเกลิวและก็รอเลยครับผมพรุ่งนี้ยามบัวลอยน่าจะมาเยือนนะครับเซิร์ฟ55นะครับผม โอเคก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ